แต่ว่าการที่ negative หมดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เป็นมะเร็งอีกเลย
อ
ก็คือบอกได้ว่าณตอนเนี้ยโอเคเรา
ืม
check up รอบเนี้ยไม่มีปัญหาแต่ก็จะแนะนำว่าก็เข้าตรวจร่างกายตัวเองทุกเดือนแล้วก็
ยังไม่เป็น อา ครับ
check up ปีละครั้งแบบนี้ค่ะ
อืม
แต่ถ้าผล positive เนี่ยหมายความว่าหมอตรวจแล้วมีความผิดปกติ ยังไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็ง
ครับ
อัลตราซาวด์แมมโมแกรมมีความผิดปกติ แต่ก็ยังไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็ง คือพวกนี้มันก็จะต้องดูผลอีกทีค่ะว่าผลที่เราอัลตราซาวด์เจอเป็นก้อนเป็นก้อนเนื้อหรือเป็นถุงน้ำค่ะ
อา ครับ
หรือว่าแมมโมแกรมเนี่ยเป็นหินปูนแบบปกติ หรือว่าหินปูนที่เรียงตัวผิดปกติ
อา
อย่างเงี้ยค่ะ ผลคือ positive แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็ง เราจะต้องมีการ
อ๋อ
ตรวจและวินิจฉัยแยกไปอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับ นี่คือมะเร็งทอล์กนะครับ กับศูนย์มะเร็งชีวรักษ์โดยโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์ครับ คุณผู้ชมวันนี้จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของคุณผู้หญิงเลยนะฮะ ใครที่แบบกำลังกังวลว่า เอ๊ะ คลำคลำเต้านมแล้ว คลำไปเจอก้อนเนี่ย ไอ้ก้อนที่ว่าเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่า แล้วก็มีความสงสัยว่าถ้าเกิดเป็นขึ้นมานะฮะ หรือสงสัยว่าจะเป็นขึ้นมาเนี่ยต้องตรวจหาอย่างไรบ้าง วันนี้จะมาไขคำตอบกันสำหรับคุณผู้หญิงนะครับในการตรวจหามะเร็งเต้านม อยากฟังนะฮะเรื่องราวต่างๆต้องฟังจากปากคุณหมอครับ วันนี้ผมจะพูดคุยกับแพทย์หญิงภัทราสุกรมาศนะครับศัลยแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมออันนี้ปัญหาใหญ่ของคุณผู้หญิงหลายคนและกังวลเลยนะฮะเรื่องของมะเร็งเต้านม
ค่ะ ค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงนะจะตรวจได้อย่างไร มีความจำเป็นแค่ไหนที่คุณผู้หญิงต้องตรวจหามะเร็งเต้านมฮะ
ค่ะ คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็น
ครับ
top three top three
อา
ของมะเร็งที่ทำให้ผู้หญิงเสียชีวิต
อื
นะคะนะ
ม
ดังนั้นเนี่ยการที่เราต้องมีการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าเราตรวจร่างกายตัวเองแล้วเจอก้อนในขณะที่ยังเป็นเล็กหรือเป็น early เป็น early breast cancer เนี่ยโอกาสรักษาหายขาดเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อ๋อครับ
นะคะ นั่นก็คือจึงสำคัญมากที่เราจะต้องตรวจ
อ๋อ
ค่ะ
คือตรวจเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อน
ตรวจเพื่อเราเพราะเราบางครั้งเราไม่รู้ค่ะว่าเรามีหรือไม่มีบางครั้งคลำๆแล้วเอ๊ะเอ๊ะผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะไม่มั่นใจอย่างงี้ต้องมาโรงพยาบาลแต่ถ้าเราบางบางคนไม่ได้คลำไม่ได้สังเกตเลยเจอกันอีกทีนึงก็คือเป็นเยอะแล้วอันนี้ก็อาจจะช้าไปสักหน่อย
อา ครับ อา ครับ ครับ อ๋อ อา
เงี้ยค่ะ
เพื่อให้ทันท่วงทีต่อการรักษาถูก่ไหมครับ
ใช ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วคราวเนี้ยวิธีการจะตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม ตรวจหามะเร็งเต้านมเนี่ย ปัจจุบันมีวิธีอะไรบ้างครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วก็คือเราเริ่มตั้งแต่ตรวจด้วยตัวเองก่อนเป็น
ครับ
self breast examination
อา
นะคะ ก็คือเป็นผู้หญิงนะคะ เราอาบน้ำแล้วเราก็คลำดูที่เต้านมนะคะ ดูก่อนเลยค่ะว่ามีเต้านมมีลักษณะผิดปกติไหมมีเรื่องของสีผิวที่เปลี่ยนไป
ครับ
หรือว่าหัวนมมีการบิดเบี้ยว เนื้อบุ๋ม หัวนมบุ๋มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าผิดปกติอย่างนั้น หรือว่าคลำแล้วเจอก้อน
อาๆ
ในลักษณะเนี้ยค่ะ ควรมาเช็คกับที่โรงพยาบาลนะคะให้
อ๋อ ครับ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญตรวจเราก็จะรู้แล้วว่ามี
ครับ
step การรักษาต่อไปต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับคือเรา
นะคะ
เราสามารถเช็กตัวเองก่อนได้นะครับดูอาการก่อนอืม
เช็คตัวเองก่อน เช็คตัวเองก่อน step แรกเลยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นการตรวจเต้านมด้วยตัวเองเนี่ยหมอก็จะแนะนำว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการตรวจเนี่ยคือสักหนึ่งสัปดาห์หลังจากประจำเดือนหมด
ครับ
อาจจะเป็นช่วงที่เนื้อนมไม่ไม่มีการคัดตึงแล้วก็คลำก็มีโอกาสที่จะเจอสิ่งผิดปกติได้ง่ายอย่างนี้ค่ะเนาะหรืออ่ะเนี่ยถ้าเราตรวจร่างกายด้วยตัวเองแล้วไม่มั่นใจว่ามีผิดปกติหรือเปล่า
อ๋อ ครับ ครับ อืม
step ที่สองแล้วก็มาโรงพยาบาลให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนตรวจ
ครับ ครับ
ค่ะว่า ของคุณหมอเองก็จะเป็นการตรวจคลำค่ะว่ามีความผิดปกติไหมทั้งเต้านมแล้วก็รักแร้
ครับ
ว่ามีต่อมน้ำเหลืองผิดปกติหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
แล้วยังไงต่อครับ
อืมก็ step ต่อไปเนี่ยถ้าเราตรวจว่าเจอผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะผิดปกติเราก็จะส่งทำอัลตราซาวด์แล้วก็แมมโมแกรมค่ะ
ครับ อืม
โดยที่ตัวสอง สองวิธีการเนี่ยมันจะแตกต่างกันอัลตราซาวด์เนี่ยจะช่วยบอกได้ว่าเป็นหนึ่งคือมีก้อนผิดปกติไหมแล้วก้อนนี้เป็นก้อนเนื้อหรือก้อนน้ำเออเป็นถุงน้ำนะคะแล้วตัวแมมโมแกรมเนี่ยก็จะช่วยบอกได้ว่ามีเป็นพวกหินปูนที่ผิดปกติหรือเปล่า
ครับ ครับ อ๋อครับ
ค่ะเนาะอืม
ครับ นอกจากนี้ยังมีวิธีอื่นไหมครับ ในการเช็กเพื่อ
ก็
เพื่อละเอียดมากขึ้น
ถ้าละเอียดมากขึ้นเลยเนี่ยจะเป็นการทำ เอ็ม อาร์ ไอเต้านมแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำในทั่วๆไปเราจะทำในเคสที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งหรือว่ามีตรวจยีนพันธุกรรมผิดปกติเราก็จะแนะนำว่าควร
ครับ ครับ
screening ด้วย เอ็ม อาร์ ไอ
ครับผมอืม
ค่ะแต่ถ้าปกติทั่วๆไปเนี่ยเราก็ตรวจร่างกายตัวเองแล้วก็มาทำอัลตราซาวด์แมมโมแกรม
ครับ
ค่ะ
อันนี้ถามเป็นความรู้สมมุตินะครับว่ามีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งมีความสงสัย คลำแล้วเจอ
อืม
อย่างเงี้ย มาตรวจใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ด้วยวิธีการตรวจเทคโนโลยีของโรงพยาบาลก็จะมีหลากหลาย
ใช่ค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละคนอาการแบบไหนจะเหมาะกับวิธีการตรวจแบบไหนครับ
โอเค คือเราหมอจะเลือกจากอายุก่อนเลยค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะว่าถ้าทั่วๆไปเนี่ยเราทำอัลตราซาวด์อัลตราซาวด์นี่จะเห็นได้แล้วค่ะว่ามีก้อนหรือไม่
อา
ค่อนข้างแบบมันมั่นใจได้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเนาะ
ครับ
กับอีก step หนึ่งก็คือทำเอ่อแมมโมแกรมแมมโมแกรมเนี่ยจะแนะนำทำเมื่ออายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ เพราะว่าแมมโมแกรมเนี่ยไว้ดูพวกหินปูนที่มันผิดปกติ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่ทำแมมโมแกรมในผู้หญิงอายุน้อย โดยมากแล้วเนื้อนมหนาเนี่ยจะแปลผลไม่ได้เราก็จะแนะนำว่าทำเมื่อ
อืม
สามสิบห้า ปีขึ้นไป แต่ถ้าหากว่าตรวจร่างกายแล้วมันผิดปกติเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะต้องสงสัยแม้ว่าอายุไม่สามไม่ถึง
ครับ
สามสิบห้า หมอก็ส่งทำทั้งคู่
อ๋อ อันนี้คือแปลว่าถ้าเกิดสมมุติมาแล้วก็เดี๋ยวคุณหมอจะวินิจฉัยให้
ค่ะ อืม ใช่ว่าเราจะเลือกแบบใดใช่ค่ะอืม
ว่าควรตรวจยังไงอา และ และค่าการตรวจที่ออกมา มัน มันสามารถบ่งบอกหรือมีความหมายอะไรบ้างว่าเอ๊ะ
อืม
เราเป็นหรือว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมครับ
ค่ะ คือในการตรวจเนี่ย อัลตราซาวด์แมมโมแกรมผลร่วมกันเนี่ยจริงๆแล้วเขาของคุณหมอเอ็กซเรย์เขาจะมีการแบ่งมาเป็น category
ครับ
ค่ะแต่การที่เราจะหมอศัลยกรรมเนี่ยเราจะแปลผลเราจะบอกคนไข้ว่าจะเป็นผล negative ผล positive แบบนี้ค่ะ
อา ครับ
คือ negative ก็คือตรวจร่างกายแล้วก็อ๋อก็ไม่เจออะไรนะคะ
อา
แล้วก็อัลตราซาวด์แมมโมแกรมก็ไม่เจอความผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะก็คือ negative หมด
ครับ
นะคะแต่ว่าการที่ negative หมดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า คุณจะไม่เป็นมะเร็งอีกเลย
อ
ก็คือบอกได้ว่าณตอนเนี้ยโอเคเรา
ืม
check up รอบเนี้ยไม่มีปัญหาแต่ก็จะแนะนำว่าก็เข้าตรวจร่างกายตัวเองทุกเดือนแล้วก็
ยังไม่เป็น อา ครับ
check up ปีละครั้งแบบนี้ค่ะ
อืม
แต่ถ้าผล positive เนี่ยหมายความว่าหมอตรวจแล้วมีความผิดปกติ ยังไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็ง
ครับ
อัลตราซาวด์แมมโมแกรมมีความผิดปกติ แต่ก็ยังไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็ง คือพวกนี้มันก็จะต้องดูผลอีกทีค่ะว่า
อา
ผลที่เราอัลตราซาวด์เจอเป็นก้อนเป็นก้อนเนื้อหรือเป็นถุงน้ำค่ะ
ครับ
หรือว่าแมมโมแกรมเนี่ยเป็นหินปูนแบบปกติ หรือว่าหินปูนที่เรียงตัวผิดปกติ
อา
อย่างเงี้ยค่ะ ผลคือ positive แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็ง เราจะต้องมีการ
อ๋อ
ตรวจและวินิจฉัยแยกไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อคือแปลว่าต้องตรวจละเอียดมากกว่าเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อค่อย ๆ ไล่เป็น step step ไป
ใช่ค่ะใช่
ครับ ใช้ ใช้เวลานานไหมครับ กว่า กว่าจะรู้หรือว่าต้องกี่สเต็ปถึงจะทราบ
อืม โอเค in process สมมติว่าถ้าเป็นเคสที่เราสงสัยเราก็รีบส่งทำแต่จะได้ผลอัลตราซาวด์แมมโมแกรมในวันนั้นเลย
ครับ
ยิ่งถ้าเป็นเคสที่หมอตรวจแล้วหมอสงสัยมะเร็งแบบมาแล้วสงสัยมาก
อืม
เราทำ investigation ในวันนั้น เราก็แนะนำเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจในวันนั้น
อา
คือผลเนื้อเนี่ย ถ้าผลด่วนเร็วเนี่ยก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ผล แล้วก็ให้คำตอบได้แล้วค่ะว่า
อ๋อ ครับ
มีปัญหาหรือไม่
อ๋อ งั้นแปลว่าถ้าเกิดอย่างงี้
ค่ะ
คุณผู้หญิงหลายท่านถ้าเกิดคลำเองแล้วเจอว่า
อืม อืม
เอ๊ะ มันมีก้อน ๆ อยู่
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นก้อนเนื้อมะเร็งเสมอไป งี้เหรอครับ
ใช่ค่ะนะเพราะว่าบางครั้งคลำได้เป็นพวกถุงน้ำก็ได้ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อา
คือลักษณะมันจะไม่เหมือนกันค่ะ คือถ้าเป็นถุงน้ำเนี่ยมันก็จะคลำแล้วเป็นเหมือนลูกโป่งน้ำมีความหยุ่นหยุ่นนะคะ
อาๆ
แต่ถ้าเป็นพวกก้อนเนื้อเนื้อเนื้องอกผังผืดก็จะมีความหนาขึ้นมาหน่อย
ครับ
แต่ว่าก็จะยังไม่ได้เอ่อหมายถึงว่าเนื้องอกผังผืดเนี่ยก็จะเป็นหนาขึ้นมาแต่ถ้าเป็นเนื้อที่เป็นมะเร็งเลยจะเป็นเนื้อแข็งเลยค่ะแข็งแล้วก็จะขยับ
อืม ครับ อา
move ไม่ได้ด้วยแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อา ถ้าเกิดไม่ชัวร์
อืม
คือคลำเองแล้วเจอเป็นก้อนปุ๊บมาหาคุณหมอดีกว่า
อืม ใช่ค่ะ
อา
เพราะว่ามันแน่นอนเราทั่วไปอะค่ะ เราคลำแล้วเราไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรมันก็ต้องมาตรวจเพิ่มเติมอยู่ดีค่ะ
ครับ อืม ครับ คุณหมอนี่ผมถามเพิ่มเป็นความรู้นิดหนึ่งว่า
อืม
สมมุติว่าตรวจมาแล้วเนี่ย โอเค อาจจะไม่ ไม่ได้เป็นมะเร็ง แต่อาจจะเป็นถุงน้ำ หรือเป็น เป็น เป็น ซีสต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อันตรายแตกต่างกันไหมครับ?
อืม ถ้าเรา confirm แล้วว่าเป็นถุงน้ำตรงนี้คือตัวถุงน้ำเลยเนี่ยไม่ไม่มีการกลายเป็นมะเร็ง
อา ครับ
ดังนั้นสบายใจได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็จะแนะนำ
อืม
follow up ปีละครั้ง
ครับ
check up ค่ะ
อา
แต่ถ้าเป็นพวกเนื้อเนื้อก้อน เนื้อก้อนเราก็จะดู pattern ของก้อนอีกทีค่ะ ว่าจะเป็นก้อนเนื้อแบบทั่วไป เป็นพวกก้อนผังผืด หรือว่าหน้าตาเนื้อนี่เป็นเนื้อไม่ดี ถ้าเป็นเนื้อก้อนผังผืดเราก็แนะนำคนไข้ได้ค่ะว่าอ่าถ้าคุณถ้าคุณกังวลนะ
อืม
เราผ่าตัดออกก็ได้
อ๋อ
หรือว่าไม่งั้นเราก็เป็น follow up ทุก หก เดือนได้แบบนี้ค่ะแต่ถ้าหน้าตาเนื้อ
ครับอืมครับ
pattern ดูไม่ดีเราก็เข้าสู่ process ในการต้องตรวจเพิ่มเติมต่อไป
เออ ถ้าอย่างงี้เป็นคุณผู้หญิงยังไงครับ อายุประมาณเท่าไร หรือว่าเขาเรียกว่าต้องมีความเสี่ยงแบบไหน ถึงจะต้องสามารถเริ่มมาตรวจ
อืม
หรือว่ามาเช็กได้ครับ
โอเคค่ะ ของผู้หญิงทั่วไปค่ะ เราก็คืออายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป ควรต้องตรวจเต้านมตัวเองแล้วค่ะ
ครับ
ว่ามีผิดปกติไหม
อืม
แล้วก็ปกติเราคัดกรองก็คืออายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป
อา
ค่ะ
แล้วต้องตรวจถี่ตรวจบ่อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ถ้าตรวจเต้านมตัวเองเลยเนี่ยหมอก็แนะนำเดือนละครั้งเนี่ยควรทำ
ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
check up คือปีละครั้ง
อาปีละครั้งอันนี้คือสามารถบอกคุณหมอได้ว่าขอเช็กเรื่องมะเร็งเต้านม
ค่ะ ได้ ได้
อา
ใช่ค่ะ
ตรวจไว้ก่อนป้องกันเอาไว้ก่อน
ใช่ค่ะใช่
อา ถ้าจะได้เจอเจอปุ๊บนะครับถ้าเกิดเป็นระยะแรกเนี่ยมันยังมีโอกาสรักษาหายทันถูกไหมครับก็อันนี้เป็นความรู้ดีๆนะฮะสำหรับคุณผู้หญิงหลายท่านที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมแล้วก็มีความกังวลนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วกลับมาพูดคุยนะฮะในการที่จะดูแลตัวเองนะครับห่างไกลแล้วก็รักษาชีวิตตัวเองนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งกับมะเร็งทอล์กได้ใหม่กับศูนย์มะเร็งชีวรักษ์โดยโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์ครับ